วันนั้นฝนตกหนักราวกับฟ้ารู้ล่วงหน้าว่าชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งกำลังถูกผลักเข้าสู่ชะตากรรมที่เธอไม่ได้เลือกเอง ขึ้นรถไปแทนพี่เถอะนะแค่วันนี้วันเดียว ประโยคนั้นดังอยู่ในหัวของ อิงดาว ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เธอเป็นน้องสาวที่ไม่มีใครจำได้ในบ้านหลังใหญ่บ้านที่รักพี่สาวคนโตมากกว่าความถูกต้องพี่สาวหนีงานแต่งกับตระกูลมหาเศรษฐีทิ้งความอับอายไว้ให้ครอบครัวและคำว่าเสียสละก็ถูกโยนมาใส่เธออย่างง่ายดาย รถวิวาสีดำคันยาวจอดรออยู่หน้าบ้านอิงดาวในชุดเจ้าสาวที่ไม่ใช่ของเธอถูกผลักขึ้นรถโดยไม่มีแม้แต่คำถามว่าเต็มใจไหมรถวิวาคันนั้นแล่นฝ่าฝนบางๆในเช้าวันแต่งงานเสียงแตรรถดังเป็นจังหวะเหมือนหัวใจของขวัญที่เต้นไม่เป็นสัมเธอถูกบังคับให้แต่งงานแทนพี่สาวที่หนีหายไปเมื่อคืนก่อนหน้าโดยไม่มีใครถามความสมัครใจสักคำชุดเจ้าสาวที่สวมอยู่ไม่ใช่ของเธอชีวิตที่กำลังจะไปถึงปลายทางก็ไม่ใช่ของเธอเช่นกัน ขวัญก้มหน้ากำมือแน่นพยายามกลั้นน้ำตารถจอดหน้าคฤหาสน์หลังหนึ่งที่ใหญ่โตผิดปกติเธอรู้สึกแปลกใจเพราะนี่ไม่ใช่บ้านของเจ้าบ่าวที่ผู้ใหญ่เคยบอกไว้แต่ก่อนจะได้ถามประตูรถก็ถูกเปิดออกชายร่างสูงในสูทสีดำสนิทหันมายื่นมือให้ดวงตาคมเข้มมองเธอด้วยความสงสัยไม่แพ้กันพิธีแต่งงานดำเนินไปอย่างเร่งรีบไม่มีญาติฝ่ายหญิงไม่มีเสียงหัวเราะขวัญเพิ่งรู้ความจริงหลังพิและในที่สุดหลังจากเหตุการณ์วุ่นวายทั้งหมดความจริงถูกเปิดเผยต่อทุกคนซีโอผู้ซึ่งเคยเย็นชาเริ่มเห็นคุณค่าของหัวใจเธอและความจริงใจที่แท้จริงของเธอ ทำให้เขาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงทั้งคู่เริ่มเข้าใจกันรักและเชื่อใจกันอย่างแท้จริงเธอไม่เพียงแค่กลายเป็นคู่ชีวิต แต่ยังได้รับความเคารพและความรักจากทุกคนรอบข้างเหมือนเจ้าหญิงที่ถูกตามใจในทุกสิ่ง ชีวิตใหม่ของเธอและซีโอเต็มไปด้วยความอบอุ่นความเข้าใจและความรักที่มั่นคงทุกครั้งที่เธอหันกลับไปมองเรื่องราวที่ผ่านมาเธอก็ยิ้มได้ด้วยความสุขและความภูมิใจเพราะแม้เธอจะเริ่มต้นจากความผิดพลาดและความไม่ตั้งใจแต่ท้ายที่สุดความกล้าหาญความอดทนและหัวใจที่บริสุทธิ์ได้นำเธอสู่ชีวิตที่ดีที่สุด